สวัสดีลูกเพจคิงบูรพาศูนย์รวมซื้อขายบ้านทุกท่าน ทุกๆวันศุกร์เราจะมาเจอกันที่สำนักงานที่ดินปราจีนบุรีนะคะ วันนี้เราก็มาส่งมอบความสุขโอนกรรมสิทธิ์บ้านให้ลูกค้าในเครือน้ำทิพย์ของเรานะคะ วันนี้จะบอกว่าลูกค้ารายนี้คือดันกันแบบสุดๆนะคะ เอาจนลูกค้าได้บ้านนะคะ ทันตามเวลาที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็ได้ของขวัญให้น้องเบบีด้วย <laughs> เบบีตัวเล็กด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะฟังเสียงสัมภาษณ์จากลูกค้าว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณณัฐการก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับลูกค้าและครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ
ขออนุญาตมอบแฟ้มส่งมอบบ้านให้ลูกค้านะคะ ในแฟ้มนะคะ เปิดนิดนึงจะมีโฉนดนะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านแล้วก็กุญแจบ้านมอบให้นะคะ ก็ยังไม่พอนะคะ เรายังมีหมอนที่ระลึกเป็นหมอนน้องคิงนะคะ หมอนผ้าห่มให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ วันนี้ดีใจไหมคะ วันนี้ที่ได้บ้าน
ดีใจก็วันนี้ดีใจมากๆเลยเนาะก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลให้กับตัวเล็กได้เลย
เป็นของขวัญ
ใช่ของขวัญให้กับตัวเล็กได้เลย
เป็นของขวัญ ของขวัญให้กับตัวเล็กนะคะ กี่เดือนแล้วนะคะ
2 เดือนแล้วครับ
จะ 2 เดือนแล้วนะคะ ก็คือทางเราดำเนินการเรื่องให้ลูกค้านานไหมคะ
ไม่นานครับแต่ว่าก็ขอบคุณเนาะบริษัทที่วันนี้เรา เนาะปรึกษาด้วยกันแล้วก็แบบดันให้เต็มที่เนาะถึงได้เป็นวันนี้ครับ
ถึงมีวันนี้เนาะคือทางเราดันให้เต็มที่เลย
ใช่ใช่
เอกสารก็ไม่ยุ่งยากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทางเราดำเนินการให้ทั้งหมดเลย
ใช่
นะคะ แล้วลูกค้าไปตรวจรับบ้านแล้วคือความรู้สึกที่ตรวจรับบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
บ้านสวยดีครับสวยมากเลยวันนี้ก็โอเค
<laughs>
happy มากใช่
happy มากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งคือของแถมจัดเต็มด้วย
ใช่ครับ
หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่จริงๆนะคะ
ถูกต้องครับ
อยากจะให้คุณณัฐการฝากถึงเพื่อนๆ หรือใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่นิดนึงค่ะ
ครับก็ฝากเนาะทุกคนที่มองหาบ้านนะครับก็แนะนำเป็นคิงบูรพานะครับเพราะว่าบ้านสวยมากๆเลยแล้วก็ บริการดีนะครับแล้วก็ได้รวดเร็วทันใจครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านในโซนนิคมอุตสาหกรรม 304 นะคะ หรือนิคมไฮเทคทุกที่เลยนะคะ ทางเราดูแลให้ครบวงจรนะคะ แล้วก็ตอนนี้โครงการในเครือน้ำทิพย์ของเราก็จัดโปรโมชั่นอยู่ประจำเดือนทุกๆเดือนนะคะ ลูกค้าเพียงแวะเข้ามาหาเราที่สำนักงานขายคิงบูรพาเปิดทำการทุกวัน 8 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ทีมงานฝ่ายขายและนิติกรรมมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาและบริการลูกค้าทุกๆท่านและทุกๆวันแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ครับ